สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับพีเจนค่ะ
แล้วก็ทีมครับ
ค่ะวันนี้นะคะ ทีมก็จะมาเปิดคะแนนวิชาสามัญนะคะ ของพวกเรา dek64 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เย้ วิชาแรกก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยจริงๆตอนแรกหวังไว้ เวลาทำข้อสอบเก่าก็จะอาจจะได้เกิน แปดสิบ บ้าง ไม่ไม่ถึง แปดสิบ บ้างก็เลยหวังไม่ถึง แปดสิบ นะครับ หวังว่าแบบ เจ็ดสิบแปด ก็โอเคแล้วนะก็เป็นวิชาที่สมหวังนะครับ คะแนนก็ได้ภาษาไทยได้ แปดสิบ คะแนนครับ เย้ แล้วก็ต่อมา
ปังมากค่ะ
วิชาสังคมนะครับ ภาษาไทยปังแล้วสังคมไม่ปังเลยครับ เพราะว่าจริงๆทำข้อสอบเก่าอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้น้อยกว่า เจ็ดสิบ เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าน่าจะมากกว่า เจ็ดสิบ แหละ คะแนนออกมา หกสิบสี่ คะแนนครับ น้อยกว่าที่คิดไว้นิดนึง แต่ก็ <laughs> แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ
โอเค
ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ต่อไปก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษจริงๆ ถ้าได้เกิน แปดสิบ นี่ก็ถือว่าดีใจมากแล้ว ก็เลยหวังไว้ที่ แปดสิบ คะแนนนะครับ คะแนนออกมาก็ได้ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนนครับ
อ่า
แล้วก็ ต่อมาก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์นี่ไม่ค่อยได้เรียนพิเศษนะครับ แต่ว่าเรียนกับพีเจนที่หนึ่งนะครับ เรียนด้วยกัน สองสามคนนะครับ ก็ได้จริงๆหวังไว้ เก้าสิบ คะแนนขึ้นไป แต่ว่า <laughs> ได้ แปดสิบแปด คะแนนนะครับ แล้วก็
คือต้องขอบอกก่อนว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยสำหรับปีนี้ก็คือเป็นวิชาที่ทำให้คนที่แบบจะยื่นกสพทเนี่ยไม่ถึงสามสิบอะเป็นวิชาที่คนที่ไม่ถึงเนี่ยเยอะมากที่สุดเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าจริงๆแปดสิบแปดเนี่ยก็คือว่าสูงมาก ถ้าไปดู T-score ทีมได้ T-score อยู่ที่เท่าไหร่ทีมจำได้ไหม
เอ่อ T-score คณิตศาสตร์ได้ หนึ่งร้อยห้า คะแนนจุดศูนย์เจ็ดครับ
เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม T-score มันเกินร้อยได้ไหม จริงๆ T-score เกินร้อยได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าได้คะแนนแบบว่าเหนือขั้นไปมากๆคะแนน T-score มันก็จะเกินร้อยได้นะทุกคน ต่อต่อต่อ
ต่อมาก็เป็นวิชาที่ภูมิใจที่สุดก็คือฟิสิกส์นะครับ จริงๆฟิสิกส์อ่ะด้วยความที่เป็นเด็ก เอ่อ อยู่ใน เรียกว่าไง วงโคจรโอลิมปิก ก็เลยหวังไว้
อ่า
หนึ่งร้อย หวังไว้ร้อยเต็มว่าอยากได้ร้อยเต็ม แต่ว่าก็ไม่ได้นะครับ พลาดไปข้อหนึ่งได้ เก้าสิบเจ็ด คะแนนครับ ก็ถือว่า
อ่า
ภูมิใจครับ อืม
ก็คือพี่ทีมเนี่ยเรียกว่าเป็น
แล้ว
top ประเทศที่หนึ่งฟิสิกส์สามัญของปีนี้เลยนะทุกคน
เย้ วิชาต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิชาเคมีครับ ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมาของผมเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดเลย แต่ว่าตอนทำข้อสอบเก่าก็มีคะแนนตั้งแต่ไม่ถึง แปดสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ กว่านะครับ ก็เลยหวังไว้แบบว่าเกิน แปดสิบ ก็ ก็ ก็พอใจแล้วนะครับ เคมีก็ออกมาได้ แปดสิบสอง คะแนนครับ ก็ดีใจครับ ดีใจ แปดสิบสอง คะแนน ต่อมาวิชาต่อมาก็คือชีววิทยานะครับ ชีววิทยาปีนี้ก็เรียกว่าข้อสอบก็เปลี่ยนแนวไปค่อนข้างเยอะนะครับ จากแนวเดิมที่เป็น เอ่อ อ่านมองแล้วก็ถ้ารู้คำตอบก็ตอบได้เลย ปีนี้ก็ต้องวิเคราะห์อะไรมากขึ้นนะครับ หวังไว้ข้อสอบเก่าเนี่ยทำได้ เก้าสิบ กว่า ก็เลยหวังไว้ เก้าสิบ นะครับ คะแนนออกมาก็คือได้ แปดสิบหก คะแนนนะครับ ก็ถือว่ายังพอใจอยู่ครับ
ค่ะก็ต่อไปทีมก็จะมารีวิวเนาะวิธีการเตรียมตัววิชาต่างๆเดี๋ยวให้ทีมรีวิวแล้วก็แนะนำเลยว่าทำยังไงถึงจะได้คะแนนสูงเหมือนทีมขนาดนี้นะคะ
ได้ครับ ก็เนื่องจากผมไม่ได้เรียนพิเศษ อาจเรียนพิเศษบ้าง แต่ว่าไม่ได้เรียนเยอะ ไม่ได้รู้สถานที่เรียนเยอะ ก็จะให้พีเจนช่วยพูดสถานที่เรียนพิเศษต่างๆที่เสริมจากที่ผมเรียนด้วยนะครับ ก็วิชาแรกก็เป็นภาษาไทยนะครับ
ได้ได้
ภาษาไทยก็ไม่ได้เรียนพิเศษ เรียนแค่คอร์ส เนื้อแน่นแม่นโจทย์ที่มันเป็นรวมไทยสังคมของครูป๊อปนะครับ แล้วก็ทำโจทย์ ทำโจทย์จากเล่ม เล่มสีชมพูของดาววังที่เป็นโจทย์ภาษาไทยเก้าวิชาสามัญเป็นแนวข้อสอบนะครับ แล้วก็ทำข้อสอบเก่าด้วย แต่ว่าในเล่มสีชมพูนี้ก็จะเป็นข้อสอบแบ่งเป็นชุดๆนะครับ แล้วก็มีเฉลยเฉลยละเอียดด้วย แล้วผมก็ว่าช่วยในการเตรียมตัวได้ได้ดีเลยนะ เพราะว่าแนวข้อสอบก็คล้ายๆกับข้อสอบจริงนะครับ โอเค พีเจนมี
อ่ะจริง
ที่เรียนที่ไหนแนะนำบ้างไหมครับ
จริงๆอ่ะเราเรียนภาษาไทยอ่ะก็คือเรียนครูป๊อปเหมือนทีมเลยแต่ว่าเราเราเรียนคอร์ส ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะมันก็คือจะเป็นทั้งไทยกับสังคมแบบเรียนแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นแล้วครูป๊อปอะก็จะสอนภาษาไทยด้วยแล้วก็สังคมด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเรียนคอร์สที่มันเป็นเหมือนแบบว่าทำเฉลยข้อสอบเก่าตั้งแต่ปีมีห้าห้ากับห้าหกที่ครูป๊อปอะแถมให้ฟรีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เรียนห้าเจ็ดถึงหกสามก็เป็นทำข้อสอบเก่าไปเรื่อยๆนะเพราะว่าภาษาไทยอ่ะคือในวิชาสามัญอ่ะมันจะไม่เหมือนกับโอเน็ตเนาะทีมเพราะว่าโอเน็ตอ่ะมันจะเน้นออกไปทางแบบหลักภาษาอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบในวิชาสามัญอ่ะมันจะเน้นการทำโจทย์ฝึกฝนไปเรื่อยๆการคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นก็จริงๆอ่ะเราก็ทำเล่มดาวองเหมือนทีมเลยจริงๆเราก็คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ
อ่า ใช่ วิชาภาษาไทย ต่อมาก็เป็นวิชาสังคมนะครับ ที่เราผิดหวังไปนิดหน่อย แต่ว่าก็ ก็ยังถือว่าคะแนนโอเค ก็เราก็เรียนที่ครูป๊อปอีกแล้วนะครับ เรียนแค่คอร์สเนื้อแน่นแม่นโจทย์นะครับ แล้วก็ครูป๊อปจริงๆก็มีเฉลยข้อสอบเก่าที่เป็นปี ห้าห้า ห้าหก อย่างที่พีเจนบอกไปทั้งวิชาภาษาไทยแล้วก็สังคมใน YouTube แล้วก็ไปนั่งฟังนั่งเรียนนั่งจดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทำข้อสอบเก่าปีต่างๆ แล้วก็เอาเฉลยมาเทียบกับเพื่อนดูนะครับ ก็หนังสือ คู่มือสังคมที่เราอ่านก็จะเป็นนี่ครับเล่มสรุปสังคมม.ปลายโดยพี่บอลครูพี่บอลนะครับก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีมากเลยเพราะว่าก็จะสรุปเนื้อหาสรุปเนื้อหาข้างในไว้อย่างดีแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้เราลองทำนะครับเราก็จะไฮไลท์แล้วก็เนี่ยครับเป็นวิธีที่ช่วยให้จำได้ดีมากขึ้นก็เป็นเล่มที่ชอบเลยครับมีมีหลายส่วนที่ก็นำไปออกข้อสอบปีนี้ด้วยนะครับก็คือตรงตรงกับในเล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มเล่มที่ดีมากเลยเล่มนึงส่วนเล่มโจทย์ นอกจากข้อสอบเก่าที่เราทำแล้วเนี่ยเราก็ทำเล่มสีส้มของดาวองอีกแล้วนะซึ่งสองเล่มนี้เราก็ไปซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาซื้อมาด้วยกันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นโจทย์แยก เป็นโจทย์แบ่งเป็นชุดๆที่เป็นแนวข้อสอบนะครับแต่ว่าเล่มนี้สังคมเราว่าไม่ได้ตรงกับ แนวข้อสอบจริงมากเท่ากับเล่มภาษาไทยนะครับก็อาจจะทำเป็นส่วนเสริมหลังจากที่ทำข้อสอบเก่าหมดแล้วแล้วก็เรียนรู้จากข้อสอบเก่าแล้วก็ได้
จริงๆอ่ะสังคมอ่ะมันเป็นวิชาที่เราอ่ะค่อนข้างจะคาดเดาไม่ได้เนาะทีมเพราะงั้นก็
ใช่
ทุกคนก็ทำใจให้สบายแล้วก็อ่านหนังสือให้เต็มที่แล้วก็ไปลุยในห้องสอบจริงๆแบบถ้าห้าสิบหกสิบขึ้นนะก็ถือว่าแบบเยอะมากๆแล้วสำหรับวิชาสังคม
ส่วนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็จริงๆเราเรียน เราเรียนอของ Jigsaw English นะครับแล้วก็เรียนกลุ่มเล็กนิดหน่อยกับพี่สายไม่แน่ใจว่าจะมีใครรู้จักไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเรียนแค่สองที่นี้นะครับ Jigsaw English ก็เรียนคอร์ส อ่า Advanced Grammar ของม.ปลายแล้วก็ Vocab นะครับแล้วเราก็เรียนคอร์สเก้าวิชาหนึ่งกับเก้าวิชาสองที่เป็นเฉลยข้อสอบเก่านะครับ เราก็เอาข้อสอบเก่ามาแล้วก็ หาศัพท์เน้น grammar ที่ออกในข้อสอบเก่าศึกษาจากข้อสอบเก่าเป็นหลักครับภาษาอังกฤษก็ถือว่าจริงๆเราเป็นคนที่อ่อนอังกฤษนะแต่ว่า ทำตามวิธีนี้แล้วแล้วก็เชื่อว่า พอเราทำโจทย์ภาษาอังกฤษไปมากๆเนี่ยคะแนนเราจะดีขึ้นกว่าที่เราหวังไว้แน่นอนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์ที่ทำให้เรามั่นใจขึ้นครับ
อืม จริงๆอ่ะเราก็รู้สึกเหมือนทีมเลยจริงๆเราสองคนอ่ะคะแนนภาษาอังกฤษเราอ่ะเวลาไปสอบ pre-test อะไรเงี้ยก็จะใกล้ไล่เลี่ยกันมาตลอดก็จะอยู่ที่แบบหกสิบเจ็ดสิบนะคะแต่ว่าพอแบบว่าเราเตรียมตัวมาทำข้อสอบเก่าเยอะๆอ่านศัพท์ท่องศัพท์ดูแกรมมาอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันช่วยได้นะทุกคนจริงๆเราอ่ะก็ได้ภาษาอังกฤษอ่ะแบบแปดสิบอัพเหมือนกันซึ่งแบบก็ถือว่าแบบ น่าตกใจมากๆเพราะว่าสำหรับเราอะเวลาทำข้อสอบเก่ามันก็จะไม่ได้มันก็จะอยู่ที่แบบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆกับภาษาอังกฤษก็เป็นวิชาที่แบบถ้าเราฝึกฝนอะไรเงี้ยคะแนนก็จะออกมาดีตามที่เราฝึกฝนได้นะคะ
ใช่ครับ ต่อมาก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์นี่จริงๆวิชาคำนวณนี่ผมก็ไม่ได้เรียนพิเศษมากเท่าไหร่อย่างคอร์ส N นี่ผมก็เรียนแค่คอร์ส Up Skill เลขสามัญของ ของที่ A Level นะครับเป็นคอร์สเดียวที่เราเรียนกับสถาบันแล้วเราก็เรียนพิเศษกับครูในโรงเรียนเตรียมกับพีเจนนะครับ เป็นแบบคล้ายๆว่าตะลุยโจทย์ทำข้อสอบที่ไม่ใช่ข้อสอบเก่าเพิ่มเติมก็คือในในเล่มนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นข้อสอบเก่าที่แยกเป็นบทนะครับแล้วก็จะมีแบ่งเป็นแบบว่าแนวข้อสอบที่พี่เขารวบรวมมาจากข้อสอบแข่งขันต่างๆนะที่ที่ไม่ใช่ข้อสอบเก้าวิชาสามัญนะครับให้เราฝึกให้เห็นแนวข้อสอบซึ่งผมก็ว่าดีเลขเลขวิชาคำนวณกับภาษาอังกฤษนี่ผมว่าเราต้องเราต้องฝึกทำโจทย์มันจะทำให้เรามีประสบการณ์ในการ ในการ เจอกับปัญหาที่ยากขึ้นครับ
อ่าซึ่งแบบจริงๆเลขกับภาษาอังกฤษอ่ะเป็นวิชาที่จะดึงแบบคะแนนเราได้สูงมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่แบบสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเนาะ แบบเวลาการคิดคำนวณออกมาอะไรเงี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าวิชาอื่นๆซึ่งถ้าเราทำสองตัวนี้ได้ดีเนี่ยรับรองว่าแบบ ขานึงก็จะก้าวเข้าไปในคณะที่เราอยากได้แล้วนะคะ
ครับ ต่อมาวิชาฟิสิกส์ของเรานะครับซึ่งฟิสิกส์ของเราเราก็จะเอาแยกไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการเตรียมตัววิชาฟิสิกส์ให้ได้คะแนนฟิสิกส์สูงนะครับ โอเคแล้วก็วิชาต่อมาก็คือวิชาเคมีนะครับวิชาเคมีนี่ ส่วนใหญ่คนเขาจะเรียนครูอูกันใช่ไหมเราอ่ะไม่ได้เรียนครูเราเรียนเป็นของพี่เคน on demand นะครับก็เรียนทั้งคอร์สเอ็นแล้วก็คอร์ส upskill เลยนะ ซึ่งคอร์ส upskill ของพี่เคนเนี่ยก็จะมีทั้ง มีเป็นสองเล่มนะครับก็คือเล่มหนึ่งกับเล่มสองนี้เป็นเล่มสองเล่มสองก็จะเป็นข้อสอบเก่าตั้งแต่ปีสองห้าห้าห้าจนถึงปีสองห้าหกสามเลยนะครับแล้วก็มี แนวข้อสอบเพิ่มเพิ่มเข้ามาด้วยเป็นแนวข้อสอบที่พี่เขาแต่งเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น วิชาที่ จริงๆผมไม่ได้เก่งเคมีมาตั้งแต่แรกนะก็เลยก็เลยรู้สึกว่า เน้นที่ทำโจทย์มากกว่าการที่เราทำโจทย์ไปเรื่อยๆฝึกสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็ทำให้เรา ให้เรา เรียกว่าไงมีพัฒนาการทางเคมีที่ดีขึ้นมากเลยครับ
อืม
พีเจเรียนครูอุนะครับเดี๋ยวลองให้พีเจรีวิวที่เรียนพิเศษเคมีดูครับ
จริงๆสำหรับเราอ่ะเราคือเราเป็นคนอ่อนเคมีค่อนข้างมากแบบ เวลาแบบมีวิชาที่จะแบบดึงเกรดในโรงเรียนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคมีเป็นส่วนใหญ่อะค่ะก็เราช่วงนั้นเราก็คือเรียนอาจารย์อูอย่างเดียวเลยก็คือเรียนตั้งแต่คอร์สเอ็นนะคะที่มันเป็นเล่มหนึ่งถึงห้ามั้งจะเป็นแบบเนื้อหาอะไรเงี้ยครูอูเขาจะเน้นสอนในเรื่องของแบบว่าการแบบเป็นเนื้อหาแล้วเราก็ทวนทวนทวนไปเรื่อยๆให้มันเป็นแบบพื้นฐานที่อยู่แบบ ในสมองของเราก่อนอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะทำโจทย์แยกบทก่อนนะคะแบบทำโจทย์ไปเรื่อยๆทำโจทย์เยอะๆอะไรเงี้ยให้เราชิน แล้วหลังจากนั้นก็พักไปช่วงหนึ่งแล้วครูก็จะสอนคอร์สตะลุยอะไรเงี้ยเราก็เรียนคอร์สตะลุยเหมือนกันก็จะเป็นแบบเหมือนเขาก็จะทวนเนื้อหาแบบสรุปย่อยแบบขมวดปมให้แบบว่ามันกระชับสั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปทำโจทย์แบบฝึกทำโจทย์แต่ละชุดแต่ละชุดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังทำข้อสอบเก่าด้วยแบบตั้งแต่ปีห้าห้าถึงปีหกสามนะก็จริงๆมันคือแบบว่าถ้าฝึกเคมีไปเยอะๆอ่ะมันก็ช่วยได้จริงๆแค่แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือแบบในห้องสอบเราก็ต้องอย่าลนแล้วก็มีสติด้วยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแข่งกับเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญที่สุดนะคะ เราเรียนที่ Chemistry นะคะ ก็ก็เรียนกับพี่ตั้มนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบการเรียนสำหรับแบบคนกลุ่มเล็กๆเนาะ จริงๆอ่ะช่วยได้มากๆเลย เราเรียนแบบตะลุยโจทย์แบบเป็นชุดๆๆๆๆนะ ก็คือแบบสามารถแบบพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะ พี่ตั้มก็จะแบบทำข้อสอบจำลองมาแบบหลายชุดมากๆเลย ก็คือสำหรับใครที่แบบอยากทำโจทย์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทักไปทาง Chemistry ได้นะคะ
ก็จริงๆวิชาเคมีตะกี้ลืมพูดไปเราก็ทำโจทย์เพิ่มจากเล่มนี้ด้วยนะครับคัมภีร์โจทย์เคมีขั้นเทพซึ่งมันก็เป็นโจทย์ที่คล้ายๆกับข้อสอบวิชาสามัญปีเก่าๆแบบปี ห้าห้าถึงหกสาม นะครับก็ผมว่ามันก็ยากยากขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งที่ทำโจทย์เคมีนะครับ โอเคแล้วก็มาถึงวิชาสุดท้ายนะครับก็คือวิชาชีววิทยานะครับชีววิทยาจริงๆเราอ่านสำหรับตัวเราเราคิดว่า หนังสือสสวทชีวะเนี่ยเขียนเขียนได้ดีเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอ่านไม่ได้อ่านแบบเล่มเต่าทองหรือเล่มสรุปเหมือนคนอื่นนะเราก็อ่านอ่านอ่านแต่หนังสือสสวทชีวะหกเล่มนะครับก็ได้มาแปดสิบหกคะแนนซึ่งซึ่งก็ถือว่าดีเลย
สูงมากสูงมาก
สำหรับเราคิดว่า เอ่อปีปีปีล่าสุดเนี่ยข้อสอบชีวะมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนแนวไปอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามันก็เน้นการวิเคราะห์มากขึ้นเพราะฉะนั้นการเอาแต่แบบท่องเนื้อหาท่องสรุปเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะ ช่วยน้อยลงแต่แต่ก็แต่ก็คงแต่ก็ยังมีข้อที่เป็นแบบว่าถามเนื้อหาที่เราต้องมีความรู้ไปตอบอยู่ดีนะครับ
อืม
เราก็ควรจะฝึกเอ่อการคิดวิเคราะห์ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็หนังสือสสวทอะไรอย่างนี้ก็จะมีการทดลองอะไรอย่างนี้ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไปโผล่ในข้อสอบได้นะครับ แล้วก็สำหรับ เอ่อโจทย์ชีวะนะเราแนะนำเล่มนี้ครับเป็น Mock Up Biology ของดอกเตอร์สุพนัทคนที่เขียนเล่มปลาหมึกนะครับเราก็ทำจริงๆมันมีโจทย์แบบว่า เอ่อ น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบว่าสิบชุดนะครับสิบชุดเลยซึ่ง มันก็จะมีความยากไล่เลี่ยกันไปตั้งแต่ชุดแรกๆก็อาจจะง่ายหน่อยจนถึงชุดหลังๆก็จะมีความยากมากขึ้นหน่อยซึ่งเราว่ามันเป็นแนวที่ เรียกว่าเทียบกับหนังสือเล่มอื่นในตลาดน่าจะคล้ายกับแนวข้อสอบปีล่าสุดมากที่สุดแล้วเพราะมันมันมันทำให้เรา เรียกว่าไงต้องต้องคิดต้องวิเคราะห์ไม่ใช่ว่าเจอแล้วกาเลยนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นหนังสือแล้วก็อ๋อแล้วเราก็เรียนคอร์ส N ใช่คอร์ส N ชีวะเราเรียนของพี่วิเวียนออนดีมานะครับเรียนทั้งคอร์ส N ที่เป็น ที แคส แล้วก็คอร์ส Up Skill เลย Up Skill ชีวะก็จะเป็นแบบว่าเอาโจทย์มาแยกเป็นบทแล้วก็ แล้วก็ให้เราทำจับเวลาทำนะครับ
อ่าสำหรับเราอ่ะจริงๆชีวะสำหรับปีเนี้ยก็ถือว่าแบบคะแนนก็ไม่ได้สูงมากอยู่ในระดับกลางๆอะไรแบบนี้แบบเจ็ดสิบอัพขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราเรียนกับพี่ยงเลซี่ไบโออ่ะไม่รู้ว่ามีใครรู้จักไหมจริงๆแบบโด่งดังมากในวงการ YouTube นะคะก็ไปดูกันได้ลองไปดูกันแล้วก็คือจริงๆชีวะมันเป็นเราอ่ะเพิ่งมาเริ่มอ่านแบบหนังสือสสวทอ่ะ หลังๆแล้วแบบช่วงแบบกุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอย่างทีมอะอ่านมาแบบตั้งแต่แบบสมัยเรียนแล้วใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนฝังรากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่าเราเราก็อ่านครบนะแบบสสวททั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญด้วยแบบเพราะว่ามันมันเหมือนแบบจริงๆอ่ะเขาเขียนดีมากๆเลยแบบเหมือนเขาอธิบายชัดแล้วก็การทดลองอย่างที่ทีมบอกอะก็คือมีออกโผล่ออกในข้อสอบปีนี้ด้วยนะคะ ก็ไปอ่านกันได้นะทุกคนจริงๆ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากหนังสือคู่มือสรุปแล้วก็ที่เรียนพิเศษใดๆก็คือ ถึงแม้ว่าข้อสอบจะเปลี่ยนแนวไปแต่ผมก็ยังเชื่อว่าข้อสอบเก่าอ่ะยังเป็นส่วนที่สำคัญมากส่วนหนึ่งในการเตรียมตัวสอบไม่ว่าข้อสอบจะเปลี่ยนแนวไปยังไงการทำข้อสอบเก่าก็ยังมีประโยชน์อยู่ดีครับไม่ควรทิ้งไม่ว่าฟิสิกส์จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขไม่มีตัวแปรแล้วการทำข้อสอบตัวแปรก็ยังช่วยให้เราฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ได้ดีการทำข้อสอบชีวะหรือวิชาอะไรก็ตามเนี่ยทำให้เราสามารถเรียกว่ายังไงลดความลนในห้องสอบได้เยอะแล้วก็มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาที่ยากขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามทิ้งข้อสอบเก่าเราต้องทำข้อสอบเก่าให้ได้เยอะที่สุดก็จะช่วยช่วยทำให้คะแนนเราดีขึ้นได้มากครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวนะคะเปิดคะแนนเจ็ดวิชาสามัญนะคะก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรอยากปรึกษานะคะก็ทักมาได้นะคะทางคอมเมนต์หรือว่าทักไปทาง ไอ จี ของพวกเราได้นะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ